มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอำอำ อร่อยดี ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนครูณีค่ะ วันนี้ครูณีจะชวนเด็กๆไปดูอาหารที่ทำมาจากข้าวกันนะคะ เด็กๆ อาหารหลายๆอย่างล้วนผลิตมาจากข้าวนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับครูณีหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วตามครูณีมาเลยค่ะ
ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก มีมากหนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำๆ
วันนี้นะคะเราก็ยังเรียนกันอยู่ที่หน่วยข้าวนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับข้าวมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับอาหารที่ทำมาจากข้าวนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วมีอาหารหลายอย่างหลายประเภทเลยนะคะ ที่ทำมาจากข้าว เด็กๆอาจจะเคยเห็น แต่เด็กๆอาจจะไม่รู้ว่าอาหารเหล่านี้เนี่ยคืออาหารที่ทำมาจากข้าว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ข้าวนอกจากเรามาหุงนะคะ ให้เป็นข้าวสวยไว้รับประทานกับข้าวแล้ว เรายังสามารถแปรรูปเป็นอาหารอื่นๆได้อีกหลายชนิดเลยค่ะ ข้าวผัดเป็นอาหารที่เด็กๆทุกคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทั้งที่รับประทานอยู่ที่บ้านและโรงเรียน วิธีการทำข้าวผัดนะคะ เขาก็จะนำเอาข้าวสารนะคะที่หุงสุกแล้วนำมาผัดนะคะกับผักแล้วก็เนื้อสัตว์ต่างๆ และปรุงรสให้ได้รสชาติที่ต้องการค่ะ จากภาพนะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าอาหารชนิดนี้เรียกว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ อาหารนี้ก็คือข้าวต้มนั่นเองค่ะ วิธีการทำข้าวต้มนะคะ บางคนเขาก็จะเอาข้าวที่หุงสุกแล้วนะคะ มาต้มในน้ำซุป แล้วก็ปรุงรสด้วยเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆตามใจชอบ แต่บางคนนะคะ เขาก็จะนำข้าวสารมาต้มในน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามรสชาติที่ต้องการค่ะ เส้นขนมจีนนะคะ ก็ทำมาจากแป้งข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้าก็คือได้มาจากข้าวนั่นเองค่ะ เขาก็จะนำมาหมักนะคะในน้ำ แล้วก็พอหมักเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะนำมาบีบเป็นเส้นค่ะ มีทั้งเส้นหมักและเส้นสดค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ ที่ทำมาจากข้าว ซึ่งเขาก็จะนำแป้งข้าวเจ้านะคะ มารีดเป็นแผ่นบาง จากนั้นก็จะนำไปนึ่งนะคะ แล้วก็มาตัดให้เป็นเส้นๆ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวให้เด็กๆได้รับประทานค่ะ ขนมปังเด็กๆรู้ไหมคะว่าขนมปังก็ทำมาจากข้าวเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นข้าวสาลี ซึ่งเขาก็จะนำแป้งสาลีนะคะ มาผสมกับน้ำและยีสต์นวดนวดให้เป็นก้อน แล้วก็นำไปอบนะคะ แล้วก็จะได้เป็นก้อนขนมปังที่เรารับประทานกันนั่นเองค่ะ ข้าวแต่นน้ำแตงโมนะคะ เป็นอาหารที่ทำมาจากข้าว วิธีการทำก็คือเขาจะนำเอาข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วมาผสมกับน้ำแตงโม เกลือและน้ำตาล จากนั้นก็นำไปใส่ในพิมพ์ที่เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็นำไปทอด ตักขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ราดด้วยน้ำตาลเพื่อเพิ่มรสชาติหวานค่ะ ข้าวต้มมัดนะคะ เป็นขนมไทยโบราณวิธีการทำเขาก็จะนำข้าวสารข้าวเหนียวนะคะ มาวางลงไปบนใบตองนะคะ แล้วก็ใส่ไส้กล้วยและถั่วลงไปค่ะ จากนั้นก็มัดใบตองกล้วยด้วยเชือกกล้วยนะคะ แล้วก็นำไปนึ่ง แล้วเราก็จะได้เป็นข้าวต้มมัดมาไว้รับประทานค่ะ ข้าวหลามนะคะ ก็จะทำคล้ายๆกับข้าวต้มมัดเลยนะคะ ก็จะนำข้าวเหนียวผสมกับน้ำกะทินะคะ มาใส่ในกระบอกไม้ไผ่ จากนั้นก็นำไปเผาไฟนะคะ เราก็จะได้เป็นข้าวหลามที่มีกลิ่นหอมรสชาติอร่อยไว้รับประทานค่ะ ข้าวพองนะคะ เขาก็จะนำข้าวนะคะ ไปทอดให้ฟูเหลืองกรอบนะคะ แล้วก็นำมาผสมกับธัญพืชต่างๆนะคะ ไว้รับประทานมีประโยชน์มากเลยค่ะ และสุดท้ายข้าวเหนียวปิ้งนะคะ วิธีการทำเขาก็จะนำข้าวเหนียวไปผสมกับกะทินะคะ จากนั้นก็จะนำมาห่อด้วยใบตองนะคะ แล้วก็พับใส่ไส้ต่างๆลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเผือกมันหรือถั่วนะคะ แล้วก็นำไปย่างบนเตาไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ เมื่อสุกแล้วนะคะ ข้าวเหนียวก็จะมีสีเหลืองนะคะ และมีกลิ่นหอมรสชาติหวานอร่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารที่ทำมาจากข้าวแล้ว บางชนิดนะคะ เด็กๆอาจจะเคยเห็น เคยรับประทาน แต่เด็กๆอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมคะ ว่าทำมาจากข้าว วันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ